สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่เฮามา จับปลาค่ะ เร็ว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  ปุย เฮ้ยมันโดดออกมานั่นแม่
เอ้า มันก็ออกดอก
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยปลา ปลาทับทิม
แค่เดียวก็พอเหรอ
ใส่ปลาทับทิม
แค่เดียวก็พอแล้ว
จะเดียวก็พอแล้ว ปุ้ยปลาหน่อย
ถ้าเดือดปลาอันนั้นปลาหยัง
พอยิงซุ่มแล้วสะออนปลาหน่อยแล้ว <laughs> บุย
มันเป็นปลา ปลานี่
<laughs> บักเอ็มลุ่นแท่ง เอาอันนั้นปลาอีหยังนั่นเอามันออกเอามันโดดเขาเอา
เอามันโดดออกโดดเข้า
พุ่นน่ะ
ที่ออกได้ ปลาดุกบ่พญาซุ่มนี่งามอยู่นี่
เอาปลานิดหน่อยตายซ้ำ
อืม
เฮ้ยอุ้ยปลายังว่าตัวใหญ่
บ่แม่นปลายี่สกใหญ่บ่น้อที่มันตำมองขาดนะ
ยังวะ
เมื่อกี้น่ะหัวบักใหญ่ออกมา
โอ้ว่าเป็นตาย้าน
แม่บอกปลาตายน่ะ
บัก บักเอ็มหลุดแน่งบักเอ็ม เอาอันนี้ปลาอย่างนั้น
โอ้ยอย่าฝ่าแก้มขึ้นเอาซ้ำนั่นก็สิงมบ่ได้ติ
นั่นตัวนั้นสิตายแล้วนั่นลอย
เอากระสอบมาเอากระสอบมา
เอ็มโยนสอบไปเอ็ม
เอาใส่กระสอบ
ได้บ่ <laughs> บื้ย
แท่นพอแย่งอันนี้เนาะบักแท่นเนาะ
อืมบักแท่นอยากลงมาจับปลาแห้ง หาเอ็มหาเอ็มอยู่นี่
ปลาหยังล่ะ
ปลาจีน
เอาไปอยู่บ่ปลาจีนกินอยู่บ่
ตัวมันน้อยแล้วกูไม่อยากจะไปว่าปลาจีน
ต้องเอาดอกปลาจีนปล่อยหลุดออกไปเพ่ออกไปข้างหลังเออจะได้พอเอาเพ่ออกหลังแพ่
หลายแต่ปลาจีนหรอก
เอาไปเห็นมันใหญ่ เอาแต่ปลามันบ่ใหญ่ไปกว่านี้เดี๋ยวไหม มีบ่บ่มีดอก
นี่ดอกปลาบ่ใหญ่เอาปลานิ่
นั่นเดี๋ยวปลาอย่างมันตายแล้วนั่นลอยอองลองอองลองอยู่
เอาพออย่าลากมันขึ้นไปคักหลายปลาหน่อยนะ ปลาหน่อยก็เก็บออกสิ เก็บได้บ่บักหลายนี่
ปลาจีนบ่ ปลาหยัง
มันตายดิ
เอามันสิตายแล้วพ่อ
อย่าลาก
ตัวเขียว ปลาทับทิมบ่นั่น
อืม ไม่หอดกันลาดนี่หมดแรง ไอ้งูเขียวยาง
งูเขียวยาง
ปล่อยของมันเป็นปลาจีนตัวนี้
โอ้โห
ปลานิ่นก็มี
โอ้โห
ปลาจีนคือหลายแท้
ปลามันสวนสัตว์
โอเค สิเหย้าก่อนเดี๋ยวเขาเก็บถึงนั่น
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
อุ้ยมันนี่ทุ่มอยู่ในแพร่บักหลายนึง
<laughs>
นั่นดิปลานิ่นนั่นจับเอาโอ้ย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  นั่นปลาจีนตัวนั้นเคลียร์มันลงวะ
แม่ข้างในเต็มเลยอ่ะ
จะดิ้นจะดิ้นแล้ว
ว่ามันตำมือเด้อ
ปลาบึกเด่น
ใส่ปลาดุก
ปลาดุกหน่อย
ปลาบึกหน่อยนี่
มันมีออกลูกติ
ก็เหลียวเอามาปล่อยไม่ปล่อยมันไปไม่ชุ่มน่ะ
บ่
มันสิตายน่ะ
อุ้ยปลาข้างในเต็มเลย
พุ่นตัวนั้นมันตายแล้วนั่นที่มันลอยไปหาแม่นั่น
ตายหลาย
อ่ะมันขึ้นย้อนมันขึ้นน้ำมันที่เสีย
มันแม่นชุ่มตายดอกมันตายหลายหมูใส่นกตอดมัน บ่นก
อุ้ยปลานิ่นส้มปลานิ่น
บักเอ็มบักเอ็มลุ่น
โอ้
ให้แม่อันให้หมดที่เรามาจับไว้มึงลงไปจับซอยเงี้ยชุ่ม
สวนสัตว์นี่
สวนสัตว์
สวนสัตว์
แต่ก็สิว่าปลาเลี้ยงมาเนาะ
โอ้ตัวนี้เป็นตัวอย่างแม่งเลย
ไหนล่ะต้นเป็น
ว่ามันโดดขึ้นมาแล้วนั่นพ่อ
ต้นเป็นตาย่านน่ะอุ้มใส่กระสอบมึงดู
มัน มันโดดมันโดดขึ้นมาเองแล้วนั่น
มันลอยหัวเลยนะ
จับโยนทิ่มกวมไปทั้งหลังเออ กินแต่น่าก็เจอ เอามันโยนลงไปขึ้นมันสิบ่ตายสักที
บอบอ
เออทิมขยะ
จิมขยะบักแทน
โอ้
โอ้ยกุ้งกระตอดตีนกูบาน
เวลามันตอนยุบยิบยุบยิบ
เออกุ้งกระตอดพวกกุ้ง
จับกระสอบไปให้แน่
อีหมดก็ลงมาผมไปนั่ง
ผู้ใด บอกข้าวบอก
มันมาหาจับปลาในสวนสัตว์ตัวนี้
มาหาจับปลาในสวนสัตว์
เออใช่ลูก
นักภาคกับภาคแห้งเว้ย
โอ้ย
อู้หอนตีนคัก
โอ้หลัง
เออหอนตีนหอนตีนหอนตีน
อือขอปัก
เข้าปาก เอาขึ้นหลายคักแท้
เอากระสอบมา
เอา
ปลาเสียมสม
ห่วย โอ้ยกับจับดีๆสิล่ะ
เอา
ให้ก็บ่ขึ้นไปได้
เออแท่นแท่น
แท่นก็อยากลงคือกันเนาะแท่นมา
โอ้ยหมดเลย
เอา เดี๋ยวเพราะว่าท่านได้แปดนาทีเว้ย <laughs> เราว่าไว้มันลดปะนี่
เอาลงเอาลง
อันนี้มันลอยหัว
นั่นนี่มันจับแล้ว นี่
เอามันออกเอามันออกเอ็มเอามันออก
โบต้องสาวมาถอยถอยถอย
เอามันออกเอามันออก โยนมันค่อยๆคือปลาทูแท้ปะ
ปล่อยปล่อย
เฮ็ดจังไหนฮะเฮ็ดสอบขาดเฮ็ดสิบ่ด่าเฮาติเบ่
เฮ้ยน้องมินมาแล้วเดี๋ยวมันโดนเรา
ไปไปหิวขึ้นไปพอแล้ว น้ำมันคือเป็นสีนั่น
กะน้ำมันหน่อยแล้วเนาะ
บอยอย่าขี้ต้ม ไม่โดน
อืม อันในแพร่ปลาอย่างนั้น พูดไหมในกระช่างไหม อันที่ว่ามันขาดนั่นบ่
ใส่
อันแม่ว่าอีหยังปลาอีหยังมันขาด
เดี๋ยว เอามาเอามาปล่อย
อ้าวปลาหยังมาหลีอยู่นี่นี่ บุย มึงมาเอี่ยมเล่นน้ำนะ สะออนปลาค่ะ อ่ะ ไปเฮา เฮาได้ปลาแล้วเฮาหนีนี่จากก่อน เอาเฮาขึ้นจังไดล่ะ
แย่เข้าไป
<laughs> เฮาสิไปเอ็มเอาเกลือมาให้พี่มดน้ำเด้อเอ็ม ได้ปลาแล้วเกือบก็บ่เอา บุย อึ๊บ
ยังไงท่าน
เทลงให้แน่เทลงให้แน่ เทลงไว้ บุย
โอ้จำหูยกินทำได
แม่เปิดน้ำแม่
โอ้เขาปวดบ่ถึงดอก
อู้เปิดบ่ถึง
ใส่
ปวดหมด
อันนี้ปลาคอ
ใส่เอาใส่
เอาใส่เห็นหยัง
ก็มีแห้งก่อนเดี๋ยวมันสิไปต่อ มันสิไปแบบปวด
อืม
เบิ่งเบิ่งยกขึ้นมันสิเทน้ำออกเทใส่กะละมัง ให้เหยียบโซ่เขา
<laughs> ปืย ว้าไปแล้วนั่นแม่ ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว เอาเอา เออ ได้กินบ่ล่ะสู ไปแล้วแม่ ไปแล้วแม่ <laughs> เอา อืมเอา
ถึงน้ำน้ำเดียว
แทนแทนจับปลาไปแทน แทนจับปลาไปแทน
เดี๋ยว
ตาย ตายพอดี จับอยู่นี่เราไม่ต้องไปใส่เรา พ่อแล้วเขาเศร้าจับแล้วเด้อวะ
ไม่มี
มาจับปลาให้นะ
เออแค่ไปจับจับใส่กระมัง